สวัสดีค่ะ นี่ กลับมาอีกแล้วกับแก๊งดาบพิฆาตอสูรวันนี้ prop จัดเต็มขึ้นมาเพราะว่ามีมีผมด้วยอ่ามีวิกมีผม
ใช่ค่ะ มีวิกด้วยค่ะเขาไปไปย้อมมาค่ะ ไปย้อมมา
ถูกต้องวันนี้มาเล่นเกมอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่เล่นเกมทายเงาแล้วเพราะเบื่อยังเบื่อเบื่อแล้ววันนี้เปลี่ยนใหม่เป็น
เบื่อแล้วค่ะไทยแล้ว แล้ว ค่ะ
ทายอวัยวะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทายแบบหมายถึงว่าทายชื่อตัวละครจากอวัยวะ อ่าซึ่งป๊าเนี่ยเขาก็ไปทำมากติกาเหมือนเดิมนะคะใครกดกระดิ่งได้แล้วตอบถูกได้สองแต้มคนอื่นๆได้หนึ่งแต้มแต่ถ้าเกิดตอบผิดก็ติดลบเหมือนเดิม
ค่ะ
มาดูกันเลยกันมา
หนึ่งสองสามอุ้ย
อ๋
โอ้ย
ใครใครกดได้ใครกดได้เอด้าตอบ
อ คานาโอะ
คานาโอะคนอื่นๆล่ะคะ
ง่ายมากค่ะ
อ่าใช่
คานาโอะ
เออทำไมดูแล้วแค่นี้ก็รู้เลยเพราะอะไรคะ
ง่ายมาก
มันดวงตามันรู้ใช่มันจะเหมือน
คือตาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วค่ะ
หรอ
ง่ายมากเหรอ
ตาโตๆแบบดู
ป๊าทำไมเธอทำโจทย์มาง่ายเขาบอกง่ายเฉลย
อ่าเฉลย
คานาโอะ
คานาโอะ
เห็นไหมคะคานาโอะเหมือนเขาจะมีเหมือนเป็นเหมือนแบบว่าสีอย่างเงี้ยค่ะข้าง
เหรอ อ๋อเขาแล้วเขามีขนตาปิ๊งๆข้างล่างด้วยป๊า
อ้าวคะแนน
อ้าป๊า
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้นะคะเด็กๆบอกว่าง่ายมากดูสิว่า
ง่ายค่ะอันนี้ง่ายตอนหลังๆอาจจะยากก็ได้ค่ะ
ข้อต่อไปค่ะเอามือเอามือประจำที่เลยค่ะ
ง่ายไปอ่ะเดี๋ยวดูข้อต่อไป
ง่าย
ง่ายไปอ่ะเขาบอกง่ายไป
หรือว่ามันจะยากหรือว่ามันจะเป็น
อ่ะหนึ่งสองสามหุ้ยอะไรอ่ะ
เออ
บ้าง
ปากปาก
ใครจะไปรู้
เออ
ตีบอกใครจะไปรู้
ว่ามึงเกี่ยวง่ายไป
เออเขาก็เลยเอาข้อนี้อ่ะให้ดู
ไม่ ตาง่ายค่ะแต่หมายถึงว่า
ปากแล้วมีฟันสีขาวแล้วกำลังอ้าแบบ
อันนี้ต้องเดาอย่างนี้
ทุกคนเขาก็ฟันขาวกันหมดปะคะ
โยพูด
อ่า ก็บอกง่ายไปไง
แล้วองศานี้กำลังเหมือนก้มพูดกับใครอะไรอย่างงี้ป่ะหรือกำลังชักดาบอ้าอย่างงี้ป่ะ
เออ
ไม่เจดีสิ
เออ ไหนดิ
อ่ะพิมพ์พิมพ์
เซนิสึค่ะ
เจนิซึ
อ่ะที่เหลือ
เซนิสึมั้งคะน่าจะเซนอิสึ
อ่ะ
เซนิสึ
อ่ะ
เจนิซึอ่ะเจนิซึกันหมดเลยอ่ะเพราะว่า
เจนี่สื่อตามเพื่อน
ไม่ใช่หรอก
มันไม่รู้ว่าใคร
ก็คนที่น่าจะก้ม
นี่แม่แค่ชี้นำ
หน้าอย่างนี้ก็น่าจะเซนิ
ไม่ใช่
เล็กน้อยบอกว่าก้ม
สึ
เซ
แล้วชักดาบ
เซนอิสึไม่ใช่แน่นอนแต่
แม่ ไม่ใช่อ้าว
อ้าวอ้าวไม่ทันนะไม่ทันนะ
แต่ตอบไปละ
เพราะมันไม่รู้แล้ว
แต่ก็ตอบไป
หนึ่ง
เฉลย
แต่ไม่รู้แล้ว
สองสาม
ทันจิโร่
ทันจิโร่ เพราะว่าเซนิสึเวลาชักดาบค่ะเขาจะหลับตาแล้วก็ทำหน้า
เออใช่
แล้วเขาจะไม่
เขาจะปากปิด
เขาหลับอยู่
อ่ะ
ตลอด
ปาก
พิมพ์
เป็นไงยากหรือง่ายไหนบอก
โอ้ยเริ่มยากค่ะ
ยาก
แล้วบอกว่าง่ายไป
พิมพ์ลบสองนอกนั้นลบหนึ่งข้อที่สามนะอ่ามือหนึ่งสองสาม
หมายถึงตาค่ะป้า
นี่
โอ้โห
หู
หูอะ
อุซุย
เฮ้ยตอบแล้วค่ะปาร์ตี้ตอบว่าอูซุยคนอื่น
คนอื่น
เอ็นเซนิสึเซนิสึ
อุซุยอุซุย
ๆเซนิสึ
ค่ะ
เออหรือเซนิสึอ่ะ
เซนิสึเซนิสึเซนิสึ
เฮ้ย เปลี่ยนไม่ได้
เอาอะไรเอาอะไรเร็วเร็วเร็ว
โอ้เซนิสึแน่เลย
จะหมดเวลาแล้ว
อ่าหนึ่งสองสามตอบ
เซนิสึ
เซนิสึเซนิสึ
เซนิสึเซนิสึเซนิสึ
อ้าวอ้าว
อ่ะเพราะว่ามันเห็นผมสีเหลือง
เพราะว่าผมเขาเหลือง
แล้วก็เป็น
แต่มันก็อาจจะ
อ่ะไม่แน่ปาร์ตี้จะถูกก็ได้หนึ่งสองสาม
เออมันเซนิสึแน่นอน
อ่ะ
อ้าว
ผิดหมดเลย
เฉลยคือ
โชจิโร่โชจิโร่
เจเจจูโร่
ผิดหมดทุกคนเพราะว่าผมเหลืองเหมือน
อ่าผิดหมด
ถ้ามีตรงนั้น
กัน
ถ้ามีตรงนั้นนิดนึงก็รู้เลย
อ๋อป้าตัดมาไม่ดีเนี่ยเห็นไหมทุก
เออ โอ
ใครเขาจะไป้
คน
ย
ทายหูถูกคะหูตัวละคนทุกคนเขาก็เหมือนกันนี่คะ
น่าสิ
อ้าวเห็นสีเหลืองไงมีสีเหลืองแล้วเออ
อ่ะแต่ว่าเห็นผมเหลืองแล้วถ้าเกิด ผมของชนีสืบมันจะต้องปิด
อันนี้ก็ต้ม
ใช
มาหมดเออ
หูมัน
่
อันนี้เขาทัดไงเราต้องวิเคราะห์เราต้องวิเคราะห์
ซุย มันก็ไม่ปิดหมดตอนนี้ก็อ้วน
เมื่อกี้พี่ตีตบได้ใช่ไหมลบสองไปเลย
ลบกันเกินการมากอ่ะ
เออโอเคอ่ะโหยากนะยากอ่ะตั้งใจดูพี่พี่นิดพิจารณาก่อนถึงบริบทรอบข้างหนึ่งสองสาม
ไม่กดดีกว่า
โอ้ย
เอดา
เนซึโกะเนซึ
เนซึโกะ
เนซึโกะ
โกะ เนซึโกะ
เนซึโกะแน่นอน
เนซึโกะทุกคนบอกเนซึโกะนะคะเห็นแค่คิ้วกับหน้าผาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขมวดอย่างนี้
มัน
อ่าตอบ
มันต้อง
มัน
เหลือ
เฉลยนะ
ตอนในนั้นอ่ะ
คิ้วอยู่เนื้อ
เนซึโกะนั่นเองค่ะ
โอ้โหเอด้า
อ่าเอดาบวกสองทุกคนบวกหนึ่งไปหนึ่งสองสาม แขนเหรอ
อ๋อ
อาทิตย์
หนึ่งสอง
เกียวแม่
ฮะ
เกียวแม่เกียวแม่
เกียวเมเขาเรียก
คุณเออ
เกียว
กิวเมเอ้ยเกียวเม
เกียวแม่เกียวแม่
เกียวเม
เกียวเม
อ่ะคนอื่น
เกียวเม
เอ
เกียวเม่ค่ะ
อซาเซซาซานามิอะไรสักอย่าง
เอ้ยหรือซานิมิแต่ซานิมิมันมีแผล
ซานามิซานามิ
เกียวแม่เกียวแม่
เปล่า
ซานามิ
เกียวเม
เกียวแม่เกียวแม่
ซานามิ
เกียวเมมันมีแต่พุทธซานิมิมัน
เซนามิเซนามิซานามิ
อ่าทุกคนเกียวเมมีคนนี้
เกียวเม
เซนามิ
ซานามิฮานามิเหรออะไร
เซนามิ
ฮานามิ
ไม่รู้อ่ะเฉลยนะคะ
เซ
เกียวเม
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 ตบจ้า
อ่ะฉะนั้น
อ่าเมื่อกี้ใคร
โอ้ยแต่พุทธ
อาทิตย์
อาทิตย์บวกสอง
บวกสอง
มีทันจิโร่แอบ
แล้วใครถูกมั้งนะ
มีเอด้าผิดคนเดียวนอกนั้น
ไอเอด้าผิดคนเดียว
อืม
ลอกอาทิตย์มาได้คนละหนึ่ง
ยังไงเนี่ย
โหทิปเก่งมาก
หนึ่งสองสามอุ้ยนิ้ว
นิ้วสีขาวเป็นผู้หญิง
เออพิมพ์
นี่
ชิโนบุค่ะ
ชิโนบุ
ไม่รู้คนเนี้ย
คนอื่นๆ
ไม่รู้เลย
เดามาเลยชื่อ
ตอบ
ทางอายุ
เนซึโกะเนซึโกะ
เนซึโกะ
เนสโกะ
ทางอายุ
ทามายโยะ
ทามโยะ
ชิโนบุ
อุ้ยไม่น่าโจทย์จำนะคะ
ชิโนบุชิโนบุชิโนบุนี่ชิโนบุใช่ไหมอ่ะเฉลยนะหนึ่งสองสาม ใครอ่ะ
เจ้าของคฤหาสน์
เจ้าของเขา
ลืมชื่ออุบุยาชิจิ
อูเวเขต
จะแต่แต่ลืมชื่อ
ทุกคนผิดหมด
ผิดหมดเล
โอ้เหมือน
ย
อ๋อ
มุ้ย
ทำไมจำจำนิ้วเขาไม่ได้เหรอ
ตอนที่ตอนที่เขากำลังโหวกเวกโวยวายก็แบบ
เออแล้วเขาก็แบบมันเหมือน
เออ
แล้วทุกคนก็แบบ
มูซันไง
จำนิ้วเขาไม่ได้หรืออ่ะ
โอ้โห
นิ้วชี้
ใครมันจะไปจำ
ยากมาก
เอา
ได้
อ่ะ
ปากมาก็ได้นะ
ทุกคนนิ้วเขาก็เหมือนกันหมดเลย
<laughs>
แล้วแต่
เอาไหมหนึ่งสองสาม อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เลย
เห็นเลยคะ
ไม่ได้ถ้าจะตอบดีกว่า
ผม น่าจะผม
ใช่ผมหมอมันดูไม่ออกมันเป็นสีขาวแหลม
อันนี้มีอสูรไหมคะ อันนี้อาจจะเป็นเสื้อก็ได้นะคะอันนี้
มันเป็น
ๆเป็นเสื้อหรือเปล่าหรือต้องอวัยวะ
ไม่บอกไม่บอก
อันนี้อสูรหรือเปล่า
เท่านั้น
อวัยวะบอกเลยอวัยวะ
ไม่ใช่เสื้อผ้า
อสูร
ง่ายมากข้อนี้ง่ายมาก
ผมอ่ะไอตัวนั้นน่ะแต่ลืมชื่อ
ไอตัวที่เกน
อวัยวะ
เอาพิมพ์
ยะ
โอบาไน
โอบาไน
ไอตัวที่เกนยะหยิบอะ
อ่ะคนอื่นตอบ
นี่
โอบาไน
ลูกของเจ้าของคฤหาสน์
เออลูก
ลูกของเจ้าของคฤหาสน์อ่ะสองคนตอบเหมือนกันนะอ่ะเฉลยนะ หนึ่งสองสาม
อีโดโอ้
อ๋อเคี้ยว
บอกนะว่าง่าย
เที่ยวของง่ายตรงไหนคะ
เขี้ยวของอิโนสุเกะ
ฮะ
ผิดหมดเลยโอ้โห
รับเลย
เออเป็นเขี้ยวเป็น
ฮะ
ไม่ง่ายเหรอ
เขี้ยว
ไม่ง่ายเลย
ไม่อ่ะ
ง่ายยากมากยากมาก
อันนี้เริ่มไม่ง่ายแล้วค่ะ
อ่ะข้อต่อไป
ถ้าเป็นตาน่าจะทายถูก
เออ
เออตาใครก็ทายถูกอ่ะ
เออตาง่ายเกินไปอ่ะหนึ่งสองสาม
หุย
อุ้ย
โอ้ย
ใครทุบได้อ่ะอาทิตย์เหรอ
ไม่เป็นไร
อาทิตย์ตอบ กิยู กิยูคนอื่น
เกี้ยว
กิยูอ่ะ
เพราะว่าดาบตรงนี้มันเอกลักษณ์
นั่น
กิยู
ดาบคิว อ่า
อ่
นะคะเมื่อกี้
เดี๋ยวได้
า
อวัยวะ
บอกว่า
อาทิตย์ได้
ไหนอ่ะ
อวัยวะหมดเลยนะคะ
อวัยวะอะไรอ่ะ
ก็ดาบเป็นอวัยวะของนี่ไงนักล่าศูนย์
ฮะ
อ่ะอาทิตย์ได้บวกสองเก่งมากอาทิตย์เก่งมาก
สบายใจค่ะ โอเคค่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชื่อลุงอูค่ะ
น้องอู๋ม่วงมากอ่ะต่อไปข้อต่อไป หนึ่งสองสามปาก
เห็นอะไรเห็นอะไร
ยอมแพ้เลยได้ไหม
ปากแดงบางๆ
อืมอ๋อเดี๋ยวรอให้คนกด
เออเราให้คนกดเฮ้ย
ไม่แน่ใจ
ปากแดงบางๆ
อืม อ้าว อ้าว อ้าวตอบเลยหนึ่ง สองสาม
ทำไมโยมูซันค่ะมูซันหนูขอตอบมูซันนี่
นี่ทามาโยะมูซานอ่ะ
ทำไมเยอะ
อาทิตย์
ทามาโยะ
เออ
ทำไมเหรออาทิตย์ทำไม
เขาเขายกมือก็กดอย่างนี้ค่ะ
ยกมือหนู
อ่ะปาร์ตี้ตอบ
โทคิโทเดามั่ว
อ่ะอะไรไม่รู้แหละนะจำคำตอบตัวเองไว้นะ
ทำเยอะ
หนึ่งสองสาม
คน
ไม่ใช่ผู้หญิงนี่ทำไมเป็นมูซานอ่ะ
เอ
มูซานแปลงร่างผู้หญิง
อ่ะเขามูซันเขาแปลงร่างได้
อ่ะ
เอด้าได้
อ่ะใครได้คะแนนเท่าไหร่บอกป้ากวางด้วย
ได้หนึ่งค่ะบอกหนึ่งหนูได้
พิมพ์ลบ
ลบหนึ่ง
ลบลบสอง
สองทิป
อ๋อลบหนึ่ง
มีลบสงสาร
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งตี้
ลบหนึ่ง
อาทิตย์
หนึ่งอ่าอ้าวมีคนนี้ถูกคนเดียวนะคะอ่าชินบุ
โอ้ยากมากเลย
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าข้อสุดท้ายแล้ว
ฮะ ทำไมมันเร็วขนาดนี้
เร็วจัง
ข้อสุดท้ายเอามือเร็วข้อสุดท้ายดูดีๆหนึ่งสองสาม ปากอุ้ย
เฮ้ยเซนามิ
เซนามิคนอื่นๆตอบ
สึนามิค่ะ
เออซานิมิ
อ่าทุกคนตอบเหมือนกันหมด
ซานามิเซนามิอะไรก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะสึนามิคือใครคะ
เซนามิ
เสาหลัก
คนที่เขา
ก็คือเสาหลัก
วายุ
จะ
วายุอะค่ะเสาหลักวายุ
ใช่ค่ะที่ ที่เหมือนเขาพยายามจะฆ่าเนซุโกะตอนแรก
ใช่
อ่ะดูเฉลยกัน
หรือเปล่า
หรือเปล่าหรือไม่ใช่นี่คือหน้าตา
หนึ่งสองสาม
อ้าว
วานาย
โอบานา
ผิดหมด
ผิดหมด
<laughs> ไหนบอกว่าไหนบอกว่าตาจะรู้ไงตา
แล้วตาสีเหลืองจำได้แล้วตาสีเหลืองจำได้
ก็ตาสีเหลือง
เขาเขามีตา
เพราะมันสองสี
มันมีตาสองสี
ว้
ว้า
ทำไมไม่เอาตั้งสองตามา
าว ผิดเละเละเละ
เดี๋ยวเราขออนุญาตสรุปคะแนนแป๊บหนึ่งนะคะคอมพิวเตอร์สรุปคะแนนแป๊บหนึ่งนะคะประกาศคะแนน
คะ
เอด้าได้ ลบหนึ่ง
เฮ้ยปาว่าน่าจะเยอะสุด
ฮะ
เดาว่าเยอะสุด
ใคร
เฮด้า
ไม่ใช่พิมพ์ลบหก
ฮะ
จิ๋วลบหก
หมดเยอะเลยผิดหมดเลย
โดนอาทิตย์แกล้งด้วย
อาทิตย์ศูนย์
เฮ้ย
พิตตี้ลบสาม
อาทิตย์ชนะ
อาทิตย์ชนะ
เย้
ผลของการจับมือหนูไปไง
วิกเริ่มเละแล้ววิกดู
วิ่งเริ่มเลยละอ่ะชนะ
ใครที่น้อยสุดคะ
ฮะ
หนูค่ะ
พิมพ์ไงลบหก
ลบหก
อ่ะ
คนชนะคนแพ้ได้อะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้เล่นสนุกสนุกไปก่อน
สำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
ลบหกลบหก